หมอเป็นเนี่ย
เอาเลยแล้วคุณหมอจะช่วยเบ่งออกมาเริ่มเห็นขาแล้วค่ะ
อ่ะ ครับรุ่น รุ่นงัวนะครับคลอดนะครับงัวแม่น้องตาลพ่อน้องตาลนะครับ
เอา
<laughs> มามาเล่นนะครับ มาส่งงัวนะครับก็พอดีมา
แต่ว่ามือดีเนี่ยมือ
<laughs> มือดีนะครับมาเห็น
ได้เขาซีของนี่
ไปเขาซี
เห็นงัวนะครับกำลังสิคลอดนะครับ
ลูก เค เอฟ ลูก เค เอฟ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ
หัวนมสี่เลยเขาปวดท้อง
ของเสียตูป่ะครับของของ
โมของทีเจ ทีเจเก้าฟาร์ม
อ๋อ ที เจ เก้า ฟาร์มนะครับ อืมเบิ่งอย่างเนาะ
เค เอฟ พยาโซสามหนึ่ง
พวกเขาก็ท่านได้กินอย่างจริงๆ
เอาเบิ่งเบิ่งนี่แหละ
ไปเปี้ยงมันไปเอาเปี้ยงมาให้ไปก่อน
มึงนึงเห็นขาออกมาแล้วนะครับ
ก็จะว่า
เครื่องอัดเอง นะ ตัวละสิบห้าบาท
เอาอาหารอย่างนี้
เนี่ยบอกจะเฝ้าให้มันมันกิน
เอาเอาเอาเฟี้ยงมาให้จะก่อนนะลูก
เดี๋ยวมันห้าสิได้ดึงไง
โอ้ยบ่ได้ดึงดอกรุ่นนี่
บ่ได้ดึงยังไงลูกมันตัวใหญ่เลย เค เอฟ อ่ะ
อุ้ย
เอาเอาลูกเอา
รุ่นนี้รุ่นอาจารย์แล้ว
อืม
เอาเร็วหลายเร็วเบ่งเร็ว
ขาออกมาแล้วค่ะท่านผู้ชม
อืม
สังเกตนะคะขาออกมาก็คือเล็บงบ เล็บบ่หงาย ก็ส่งสัญญาณว่าออกถูกท่านะคะ ให้ท่านผู้ชมสังเกตเลยนะคะเวลางัวคลอด ถ้าเล็บ ขาหน้าออกมามันงุ่ม ก็แสดงว่าเขาออกถูกท่าก็คือเอาขาหน้ามาบ่ได้เอาขาหลังเนาะ อันนี้เขาเขาสังเกตเบื้องต้นง่ายๆ เอาเบ่งเร็ว
<laughs> รุ่นรุ่น เอา
ๆผู้ผสมหลอดก็จะค่อนข้างตัวใหญ่ก็จะออกยากจักน้อยนะคะ
เบ่งเลยแหละ
มาปิดเฟี้ยงกันสูงมานี่
<laughs>
มันนี่
รุ่นอยู่นะครับ
มีพอกับแม่เนี่ย
รอรุ่นอยู่นะครับ ก็ มีอาการตั้งแต่มื้อเช้านี่นะครับหกโมงเช้า นะครับเริ่มออกมาแล้วนะครับเห็นขานะครับ ก็สังเกตนะครับเวลางัวคลอดนะครับผม เบิ่งอาการว่าออกถึกท่าบ่นะครับ เป็นตาออกยากบ่นะครับ อาการใดใครสิได้ตัดสินใจดึงนะครับ ซอยนะครับเพื่อที่ สิบ่ให้แม่วัวนะครับเมื่อยนะครับ
คลิปที่เขาลงไป
ออกเร็วกะเมื่อยหน่อยนะครับแม่งัว ก็เป็นผลดีนะครับผม
อีกแต่มันบนนอกค่ะ
การสังเกตก็หนึ่งสังเกตเล็บนะครับว่าออกถึกท่าบ่ถึกท่านะครับ
เพื่อนหลาย
ให้เบิ่งเล็บนะครับ ก็เล็บงวมก็แสดงว่าขาหน้านะครับคันหงายก็ ขาหลังนะครับ ขาหลังก็ต้องเบิ่งว่า ก็สิตัดสินใจว่าสิดึงซอย หรือว่าสิเอาเขากลับไปนะครับ กลับไป กลับ ทั้งในท้องนะครับเอาขาหน้าออกมาเอาข้างหน้าออกมานะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ประสบการณ์นะครับ ขั้นดึงนะครับบ่เอาเขาไปกลับนะครับก็ดึง ก็เฝ้าดึงเลยนะครับเพราะว่าสะดือมัน มันสิขาดก่อนนะครับหัวมันอยู่ข้างในนะครับ ก็ต้องเฝ้าดึงนะครับแล้วก็มา
เบิ่งเบิ่งหัวนม
จก
ชันเลยโอ้ยเอา
เมือกออกนะครับจาก ปากจาก
ดีเลยเนาะเอาสู้อีลาสู้เอา เอ้ยขาออกมา
จากปากจากดังนะครับ เพื่อให้มันหายใจสะดวกได้เร็วนะครับ
ค่ะ เล็บขวางคอเล็บหงายนะคะ
หลังจากขานะครับขาออกมาก็สังเกต
แดงอะค่ะ
ประมาณ ชั่วโมงนะครับชั่วโมงชั่วโมงครึ่งนะครับขั้น ขั้นโดนก็นี่ก็ตัดสินใจซอยนะครับ เพราะว่าหนึ่งแม่งัวมันมันสิเมื่อยนะครับมันสิล้า แล้วก็บ่เป็นผลดีต่อ ลูกอยู่ในท้องนะครับ
โอ้ ระยะเวลากะได้ได้เวลาอยู่นะคะบ่เกิน
ก็เกินกำหนดคลอดมาสามมื้อแม่นบ่ครับแม่น้องตาล
จ้า
นะครับก็เกินกำหนดคลอดมาสามมื้อนะครับ
คือนับแบบสูตรแม่น้องตาลก็คือนับจาก
กำหนด
จากมือผสมบวกลบสิบมือนะคะ อยู่ในห่วงนี่แหละแต่ว่าถ้าบวกบ่บ่หลายนี่คือ
ครับ
จากประสบการณ์เนาะแม่น้องตาลก็บ่ได้ฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนมากสิเป็นตัวแม่
<laughs>
<laughs> อันนี้บ่ได้ไปอั่น เฮ็ดวิจัยดอกค่ะวิจัยในประสบการณ์เจ้าของส่วนมากสิเป็นตัวแม่เดี๋ยวเรามามาเบิ่งกันว่ามันสิแม่นบ่
อืมอย่าเฝ้าลูก
ความเป็นแม่บ่ว่าคนว่าสัตว์นะคะเจ็บปวดคือกันเบิด เขาเขาทองลูกตัวนี้ขอบตาเขาจะเป็นแพนด้าเลยนะคะ
<laughs>
ปล่อยเชือกก่อนพอ
เอาเบ้งเบ้งอีหละอืด
อ้าวสู้เอา เอา
อู้ตัวใหญ่นะครับ
อุ้ยขาบักไงเลยค่ะ
ขาบักใหญ่นะครับ คอขาบักใหญ่นะครับ
เอเอเอ
เอา
<laughs>
อ่าสัตวแพทย์พ่อน้ำตาล แพทยศาสตร์เข้ามาแล้วนะคะ
อู้ขาบักใหญ่นะครับ
มาทำแง่
คอขาบักใหญ่นะครับ
เอาเร็ว
เอาเร็วๆอยู่ข้างๆก่อนเดี๋ยวเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวเขาตกใจ
โอ้ยมีแล้ว
จะแดง
ลิ้นบ่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อช่วยลูก
อ่าลิ้นออกมาแล้วนะครับ
ลิ้นออกมาโอเคถือค่ะ
นะครับ
เห็นหัวแล้วค่ะ
ไขว้กันออกมานะครับ
เห็นหัวจมูกแล้ว
เอามาเร็ว
อ่ะมาลูกมาอ่ะ อ่ะอื้ออ่ะพองตาลถึงถึงถึงนี่ก็สามารถดึงได้นะคะแต่ว่า ต้องดึงเดี๋ยวความระมัดระวังนะคะหมุน
เอา
สังเกตพองตาลดึงนะคะจะบ่ได้ดึงแห้งแต่ว่าต่อย
นี่นะครับ
อึ๊บ อึ๊บเดี๋ยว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 
ดึงก็ต้องเบิ้งจังหวะเบงนะครับ
อ่า ให้เขาเบ่งก่อน
ครับเบงใครดึงนะครับ อ่ะลุกแล้วนะครับ
อือ โอ้โหเห็นไหมคะ
โอ้นะครับ
แบบไงเลย
หัวบักไงนะครับแข้งขาบักไง แม่ก็เป็นสายลำพญากลางนะครับ เลือดร้อยป่ะครับพ่อน้ำตาลเลือดร้อยนะครับสายลำพญากลางนะครับเป็น
เลือดลอย
บามันสายเก่านะครับ
แบบนี้เลยนะคะ อาจารย์แดงนอนลงลูกบอบอยืนขอดนะ นอนลงเร็ว เห็นบ่ค่ะ อืมเขาก็ไหลเริ่มแล้วทุกที่มาหับข้างนี้เนี่ยไหลออกมาแล้วนะ
ท้องบักไงนะครับท้องนี่ ไปนะครับ
จันแดง ต้อง
ขั้นมันยืนนะครับต้องประคองนะครับ
พ่อแม่ท้องเขาจะห่วงลูกนะคะ เดี๋ยวเขานอนลงก่อน
โอ้อยากน้ำไหมกินได้ป่ะครับเนี่ย
บอกอ่ะแป้งอ่ะแป้ง
เราต้องประคองนะครับ
น้ำในถังกับมีเด้
อย่าให้มันล่นนะครับ
เอานอนลงจันแดงนอนลงเอาขาไม่
เริ่มไหลแล้วครับเนี่ยออกแล้วออกแล้ว
อะไรลงมาแล้วระวังนะสุที่เขาห่วงลูกไว้เขาด้านหลัง จันแดง
โอ้ลิ้นขยับแล้วนะครับ
ลิ้นขยับแล้วมันบอก
ครับ
มีปฏิกิริยาตอบสนอง
ครับ ถือว่า ถือว่าโอเคนะครับเนี่ย
ถือว่าสัญญาณชีพมีมันบ่
ครับผม สะดือกันยังบ่น่าจะขาดนะครับ
อืม
บ่น้ำเกลือหมด
เอาตัวที่รุดแล้วนั่น
หลุดแต่บ่เป็นหยังตก
อ้าวเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะกับทายาท เค เอฟ จันแดงลูกจันแดง พ่อพ่อจะดึงมาอยู่ข้างนอก
โอ้ระวัง
ถึงถึงสิคุณไปในห้องก็บ่ต้องเข้าใกล้นะคะ
ต้องระวังนะครับ
ค่ะ
อันตราย
อ่ะให้พ่อรับรับสร้อยรับสร้อย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ระวังระวัง
จันแดง
เดี๋ยวมันหลุด
ครับ หอยหอยตรงเต็ง
ไหลลงเหรอ
ลงแล้วเอาย่อลงอยู่เว้ย
เอา
ย่อย่อย่อ
ย่อลงจันแดงย่อลงลูกเห็นบ่ค่ะเวลาเขา ที่หลุดหลุดเหรอ
เออหลุดก็ให้มันหลุด แดง นั่งลงนอนลงหลายโอ้เป็นงี้ดียาก
นอนลงโอ้ยขาใหญ่ค่ะแท้
ลงแล้วลงแล้ว โอ้ตัวบักใหญ่นะครับ
บ่อยากแล้วพอล้างมือแล้ว
คอขาบักใหญ่นะครับ
พอก็จับแล้วเขาห่วงลูกนะคะ
ค่อยไหลลง
อ่านอนลงอือ
อ่ะลงแล้ว
อ่า
อึ๊บอู
อุ้ย้
อ่ะสำบายใจนะครับ
โอ้หรือตัวแม่
อู้ตัวบักใหญ่นะครับ
ตัวเมียบ่
ตัวผู้ ตัวผู้ตัวแม่ครับ
ตัวแม่ครับ
นี่
เออตัวแม่นะครับโอ้ยินดีครับ
แม่นบ่เดี๋ยวเดี๋ยว
ดี
พ่อน้องตาลกับแม่น้องตาลนะครับผม
เบิ่งให้ชัดเจน <laughs> เอาเดี๋ยว
ได้ตัวแม่ตามที่คาดหมาย
ตัวเมียครับ
ตกง่ายเลย
ตัวบักใหญ่นะครับลูกเค
ตัวเมียค่ะเพราะว่าแม่น้องตาลคาดหมายว่าจะเป็นตัวเมียนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆก่อนเพราะว่า
เอฟนะครับ
ทั่ว
<laughs>
เผื่อความชั่วเนาะ
ได้เห็นแต่หัวนม
อือ
อาจารย์แดง
ผู้หรือแม่ครับ
โอเคครับ
ยืนยันนะครับโดยพ่อน้องตาลนะครับ
ตัวเมียหรือตัวผู้
ยืนยันตัวเมียครับ
อ๋อมีนมสีเต่าตัวเมียค่ะ
ตัวเมียนะครับ
นี่แหละค่ะแม่น้องตาลคิดว่าจะเป็นตัวเมียนะคะ
<laughs> โอ้ย แดงเลยนะครับแดง
แดงเลยครับ
สีแดง
แดงแดงบ่มีหม่องขาวเลยนะครับ
ทายาทเค เอฟ เค เอฟ สามหนึ่ง
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับก็โอ้ซ้ำถึกเลขนะครับ
ทำถึงเลข
<laughs>
มูนี่เอาเข้าซี่
เลข เลขเก้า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 
แล้ว <laughs>
เนี่ย
สมบูรณ์แข็งแรงโอเคครับ
นี่แหละค่ะถ้าเขาคลอดมาแม่เขาก็จะกระตุ้นลูกเขาเองนะคะเขาก็บ่ต้องซอยอหยังมากมาย
แข้ง ขาดีนะครับ เป็น
เพราะว่าเขาเป็นงัวแม่เก่าแล้ว
ธรรมชาตินะครับปล่อยธรรมชาตินะครับงัว
ตามความคาดหมายของแม่น้องตาลค่ะ ได้ลูกสาวค่ะมื้อนี้
ก็ถือว่าเป็น
อ่าได้ลูกสาว เดี๋ยวเราสิมาชมกันในคลิปต่อไปว่าลูกเขาหรือว่าน้องเขานี่มันสิออก
แม่พันธุ์นะครับ
อ่าในระยะเวลาที่ควรจะเป็นบ่เนาะเดี๋ยวเรามาติดตามกัน เดี๋ยวตอนนี้ก็ให้เจ้าจันแดงเขา ดูแลลูกเขาไปก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
อ๋อ แม่จันแดงนะครับแม่ชื่อจันแดงนะครับ
ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกค่ะเดี๋ยวมามาเบิ่งกันอีก
ก็
step หนึ่งว่าลูกเขาจะออกแบบใดนะคะเพราะว่างัวคลอดลูกเนี่ยมันก็จะมีห่วงระยะเวลาว่าลูกเขาสมควรที่จะออกระยะเวลาส่ำนี้ประมาณหลังจากที่ลูกคลอดไปแล้วหนึ่งถึงสามชั่วโมง
นี่ครับ แข็งแรงนะครับ โอ้ได้หลายสาวไว้ต่อยอดแล้วบัดนี้ <laughs>
ลูกต้องออกมานะคะ ถ้าลูกบ่ออกก็คือ มันก็จะมีวิธีการจัดการนะคะ
นี่ก็เฝ้าระวังนะครับ
ค่ะ พ้อกันใหม่กับแม่น้องตาลกับคลิปงัวเจ้าจันแดง ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้แม่น้องตาลก็ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
นี่นะครับเป็น แม่งัวที่น่าเก็บน่าเลี้ยงนะครับ ก็คือคลอดแล้วเบิ่งลูกนะครับ เลี้ยลูกเอาลูกนะครับ บางตัวคลอดแล้ว บ่เบิ่งนะครับบ่เลีย
งานเลยบ่ทันโต
หวงแต่บ่เลียนะครับ บางตัวก็
ไปพ่อใหญ่
บ่เบิ่งเอาลูกนะครับ
บอกพ่อใหญ่ได้เลยลูกตัวเมีย
คันเป็นงัวฝูงไงไล่เลี้ยงนะครับคันไปออกกลางป่านะครับ
เอาหัวไปลาม
ย่างย่างมานะครับบ่เอาลูกมานำนะครับบางตัวบางตัวก็ถิ่มลูกนะครับ
โอ้ยใหญ่ค่ะ
หลายบางตัวนะครับมันก็สิรอจนลูกย่างได้นะครับ
ถือว่าคลอดเร็วอยู่เนาะ
จ้ะหัวใหญ่ถือว่า
จักโมง
ใช่
สี่โมง
สี่โมง
ใครสิพาลูกกลับมานะครับผม
ใช้ระยะเวลาประมาณสอง
เวลาไปกินหญ้าหรือว่าย่างนำฝูงนำทางนะครับมันก็
ถึงแล้วเก้าโมงครึ่ง
เก้าโมงครึ่ง
สิฮ้องเอาลูกนะครับ รอลูกนะครับนี่คือแม่งัวที่
เก้าโมงครึ่ง เก้าโมงสามสิบพอดี
คนที่เลี้ยงงัวนะครับต้องต้องเก็บนะครับต้องเก็บไว้เฮ็ดแม่พันธุ์นะครับ เฮาสิบ่มีปัญหา นะครับในการเลี้ยง มันสิสำบายเฮานะครับ
เนี่ยยังบ่เว้นเห็น
บ่แม่นออกมาแล้วบ่เบิ่งเอาลูกนะครับมันยากนะครับ นี่ก็เป็นงัวแม่เก่าก็ถือว่า มีประสบการณ์นะครับในการเบิ่งลูกนะครับ
บินสูง
<laughs> ชั่วโมงบินสูงแล้วนะครับการเลี้ยลูกนะครับการเบิ่งเอาลูกนะครับ การกินนมก็สำคัญนะครับบางตัวก็บ่ให้ลูกกินนม บางตัวก็ให้กินนะครับเบิ่งเอาง่ายเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแม่งัวที่น่าน่าเก็บนะครับ บางตัวบ่ได้งามนะครับแม่งัวแต่ว่า เบิ่งลูกดีนะครับให้ลูกดีนั่นคืองัวที่ ถือว่าสุดยอดของแม่งัวที่น่าเก็บนะครับเพราะว่าเราเบิ่งพันธุกรรมนะครับ
บักบักใหญ่เลยตัวแม่
แม่บักใหญ่เลย
มาล่ำต้องเป็นตัวแม่
<laughs>
มันเรียกของมัน มันเรียกของมันเอง โอ้
โอ้
เจ็บแล้ววะ
แข็งแรงนะครับเริ่มดิ้นแล้ว
ออกแล้วพ่อใหญ่
งัวนี่ก็
ได้ตัวแม่
แข็งแรงเร็วนะครับ บ่น่าเกินครึ่งชั่วโมงนะครับน่าจะลุก
สองพันนะ
ยืนนะครับ
เป็นแต่โบราณแกมันกินยากไปเลย
<laughs> เล็บตีนนะครับ เล็บตีนบางคนถามว่าแกะหรือบ่แกะดีนะครับ ตามตามหมอนะครับตาม ที่ผมถามมานะครับการแกะก็สำคัญ เพราะว่าคันเราแกะลึกหรือแกะบ่เป็นนะครับเชื้อโรคมันสิเข้านะครับ แต่ผู้เฒ่าเพิ่นมักแกะนะครับเพราะว่าเพิ่นสิเอาไปกิน
อย่างไป
<laughs> แม่นครับ ผู้เฒ่า ผมว่าเพิ่นตั๋ว ว่ามันสิย่างเร็วนะครับผมว่า
ที่แข็งมัน
แต่เพิ่นอยากอยากกินนะครับ คือตั๋วว่าตับไตเด็กน้อยกินบ่ได้นะครับมันมึน ผู้เฒ่าตั๋วไปกินเบิดนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็น เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็น มื้อที่โชคดีนะครับมาส่งงัวนะครับพ่อน้องตาล มาเจองัวคลอดพอดีนะครับ
ตึงขอดตึงขึ้นเลยนะ
<laughs> ถึงคลอดถึงขึ้นนะครับ ถือว่าโชคดีนะครับผม ก็รอติดตามทางช่องลูกตาลฟาร์มนะครับ <laughs> ว่าหลังจากนี้นะครับ การเจริญเติบโตนะครับสิเป็นจังไดนะครับ พัฒนาการนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ให้ช่อง YouTube นะครับ วรชินาฟาร์มนะครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
ที่บอกพี่มันว่าทำ